ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการลบฟอนต์ออกจาก Procreate นั่นเองนะ ก็จะเป็นวิธีลบฟอนต์แบบง่ายๆ ตามแบบฉบับของพีชเลยนะคะ ก็คือเราจะเข้ามาที่ Add Text นะคะ พอเราเข้ามาเรียบร้อยนะคะ แล้วถ้าเราต้องการลบฟอนต์ไหนนะ เราก็คลิกมาที่ตรงนี้เลย จากนั้นเราก็เลือกชื่อฟอนต์ที่เราอยากจะลบนะ สมมุติว่าพีชจะลบอันนี้นะคะ 2BF เป็นแบบว่าเป็นตัวปกตินะ จะลบแค่ตัวปกติ ส่วนตัวหนากับตัวบางจะไม่ลบนะคะ แล้วก็ให้เข้าไปที่ import font ตรงนี้นะ วิธีนี้จะลบง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็พิมพ์ไปว่า 2BF มันก็จะขึ้นมาทั้งหมด 3 ไฟล์นะคะ เราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการลบเลยก็คืออันนี้เนาะ แล้วเราก็กด delete นะคะ พอเรา delete เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ลองปิด Procreate นะ เมื่อกี้เราปิด Procreate ไปนะคะ แล้วเราก็เข้ามาใหม่อีกรอบนึง แล้วเราก็มาเช็คฟอนต์ได้เลยนะคะ ว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะ เราก็เข้ามาเช็คได้เลย เมื่อกี้ลบตัวนั้นไปนะคะ ฟูยุเนาะ เห็นไหมคะว่ามันหายไปแล้วเรียบร้อยนะ นี่นะคะก็เป็นวิธีการลบฟอนต์ง่ายๆเลยเนาะ ก็ไม่ยากนะคะ เราอยากจะลบตัวไหนหรือเราอยากจะ Import ตัวไหนเข้ามาก็ได้เลยนะคะสำหรับตัวที่เราอยากจะ Import ฟอนต์เข้ามานะคะ ก็สามารถ Import ได้ โดยวิธีการที่พีชสอนดาวน์โหลดเข้าแล้วเนาะ อันนี้ก็คือวิธีการนำออกนะคะ ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามพีชด้วยนะ วันนี้ต้องบ๊ายบายไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ